วัดภูเขาทองนะคะ มาเที่ยววัดภูเขาทอง มีงานกันค่ะ
จริงมีเล่นกันนอนกัน
สวยงามประดับไฟสวยงาม
เดี๋ยวหาที่ทำสัญญาณไงเดี๋ยวหาเยอะเนี่ยเขาก็จะ
โอ้ย ไป ไปยัง
เก้า
นะคะ วัดภูเขาทอง
ไปลอยกระทง
มาช่วงฝนตกฝนตกพอดี
เออไม่จริงๆ
วัดภูเขาทองนะคะ
ลอยกลับ เขาตีเขาทำงาน
ประดับไฟสวยมาก
นี่ไงแม่นวดอ่ะ
อืม
ร้อยเดียวเอาว่า ไม่เอาเหรอ
มีงานวัดภูเขาทองนะคะ ของกินเพียบ แต่เสียดายฝนตก
อันนี้คือทางออก อันนี้คือเรา ยังไงเดินวนไปหาซื้อของกินแล้วใช่ไหม
เออ
แม่พ่อเขาจะซื้อขนมอ่ะขนมแบบ เอาไปกินกับกาแฟตอนเช้าอ่ะ
อืม
เนี่ยเขาจะเขาจะซื้อขนมอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยห่อหมกสามห่อร้อย
เหรอ เอาทางไหน ไปทางไหน
แล้วทางนี้คือทางออกเราใช่ป่ะจะกลับบ้าน ทางนู้นเหรอ
จะไปดูป่ะตรงเนี้ย
แล้วเขาอยู่ไหนอ่ะ
แล้วพ่อกันไหนเขาเดินนำหน้ามา เขาเดินนำหน้ามาทางนี้ไม่ใช่เหรอ คนเยอะมากไปเที่ยว
เขาจะซื้ออะไรอ่ะเลิกถ่ายก่อนสิแล้วก็จะซื้ออะไรแล้วก็ซื้อให้เสร็จแล้วก็ถ่ายก็ถ่ายจะได้กลับบ้าน
เดี๋ยวแป๊บนึง สามนาที ก็พ่ออยู่ไหน เราจะซื้ออะไรกินล่ะ ซื้อป่ะ อ่า แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้